สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มี Honda City 1.5S ปี 19 นะคะ ราคา 429,000 บาทค่ะ สีขาวนะคะ สวยๆเลยค่ะ ใช้งานไปเพียงแค่ 47,000 โลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะ ไปขับเลยค่ะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ไฟหน้านะคะก็สวยๆเลย คันนี้ได้ไปพร้อมกับทะเบียนกรุงเทพแล้วนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันค่ะ พอสวยๆแบบนี้เลย เจ้าของเดิมนะคะ ได้ติดคิ้วกันสาดนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ได้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะใหม่ๆเลยค่ะ ตึงๆแบบนี้เลย ภายในนะคะก็จะมีเป็นคู่มือรถให้นะคะ แล้วก็สำเนารถค่ะ เป็นรถมือเดียวนะคะ คันนี้รถมือเดียวเลย ใช้งาน 47,000 โลเท่านั้นนะคะ รถปี 19 ค่ะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ น็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยถูกไขเลย เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ ภายในนะคะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ เพดานต่างๆนะคะ ก็ใหม่ๆเลยค่ะ น็อตนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยค่ะ สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังติดอยู่ครบอยู่เลย เหลี่ยมสันรถนะคะ สวยๆเลยค่ะ เหลี่ยมสันรถสวยๆเลย ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ แล้วก็ได้เป็นเซ็นเซอร์ถอยให้2จุดด้วยค่ะ สติกเกอร์นะคะ โลโก้ต่างๆนะคะ ติดอยู่ครบทุกตัวค่ะ ติดอยู่ครบทุกตัวเลย มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ เหลี่ยมสันรถสวยๆแบบนี้เลย คันนี้ได้ไปพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ ได้ไปพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันสวยๆเลย ออปชั่นภายในนะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องเล่นนะคะ CD FM นะคะ แอร์แบบอนาล็อกค่ะ นี่จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นของ City นะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย สวยๆเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็เครื่องยนต์แห้งๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ใหม่ๆเลยนะคะคันหน้านะคะ สวยๆเลย คันหน้าสวยๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ สีมาร์กจากโรงงานต่างๆนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยค่ะ สีมาร์กนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลย น็อตที่ฝากระโปรงหน้านะคะน็อตไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะน็อตไม่มีขยับเลย สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ก็ยังติดอยู่ชัดเจนค่ะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Honda City 1.5S ปี 19 นะคะ สีขาวสวยๆนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ราคา 429,000 บาทนะคะ ตกผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อค่ะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเลยของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ Fang ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ